ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 5 เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 17 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอพระเจ้าทรงสดับและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เจ้าสามารถมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยชัยชนะด้วยการมีชีวิตที่พึ่งพาในเรา คนส่วนใหญ่มักคิดว่าชัยชนะมาพร้อมกับความสำเร็จ พวกเขาทำทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงความล้มเหลวหรือความผิดพลาด แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยกำลังและวิธีการของเขา และด้วยวิธีการของเขาเองมักจะหลงลืมเราอยู่เสมอ ดังนั้นความอ่อนแอและความล้มเหลวจึงเป็นเหมือนบทเรียนที่จะช่วยให้เจ้าเรียนรู้ที่จะเข้ามาพึ่งพาในเรา การพึ่งพาในเราอย่างแท้จริงไม่ใช่การขอให้เราอวยพรในสิ่งที่เจ้าตัดสินใจจะทำ แต่เป็นการเข้ามาหาเราด้วยจิตใจและความคิดที่พร้อมให้เราใส่ความปรารถนาของเราลงไป บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเรากำลังบอกให้เจ้าทำในสิ่งที่เกินกำลังของเจ้า และเจ้าก็รู้ดีว่าเจ้าไม่อาจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้โดยลำพังตัวเจ้าเอง เมื่อนั้นเจ้าจึงจะเริ่มหันมาหาเรา และขอการพึ่งพาจากเรา ชีวิตที่พึ่งพาในเราเป็นชีวิตที่ออกเดินไปทีละก้าว ด้วยความเชื่อ หนทางนี้ไม่ใช่หนทางที่เต็มไปด้วยความสำเร็จแต่กลับเต็มไปด้วยความล้มเหลว ถึงกระนั้น เจ้าจะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นผ่านทุกๆความล้มเหลวเหล่านั้น ซึ่งเราอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อให้เจ้าเรียนรู้ที่จะพึ่งพาในเรา ลูกเอ๋ย จงชื่นชมยินดีในชีวิตที่พึ่งพาในเรา ซึ่งเป็นชีวิตที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ